เราแค่กันนั้นนะพี่
เกียวล้มป่ะ
ใช่แล้วเนี่ย
เกียวอกข้างล่างนะ
ซื้ออะไรเนี่ย
หรืออกครับ
มันคืออะไรนะแพรล่างเหรอ
แพรล่างครับ
ของรถคันไหนเนี่ย
ของลูกค้าฝากไว้
ใช่นี่สภาพแม่งแย่กว่านี้ครับ
อืม
เหรอ
ใช่นี่ก็ไปพ่นดำมา
ใช่
อันนี้ก็เพิ่งถอด ถอดมา
ยิงตายไง
ลองดูนะ
ลองเกียวก่อนรถ
ก็เอามาให้หมดเลยนะ
รถไม่ชนเนี่ย
อืม
ฮะ
รถชนมาเหรอ
ไม่ชนปะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ชน ส่วนมากก็ไม่ค่อยชนมา
รถนนทบุรีว้าย
ได้
ไม่ใช่แล้ว
เด็กเลยอีกอะ
โอ้ยนี่ อันนี้ร้านชื่ออะไรนะพี่วิทิกสเปลอะ
ใช่ครับพี่
อ๋อ นี่อะไหนๆก็มาแล้วถ่ายซะเลย
ตัวบองดีด้วย
อันนี้นี่ผม
นี่ อะไรเอ่ย
ปั้นสี่ร้อยอยู่ของพี่พี่ชายผม
ว้าวว้าวเป็นไงล่ะ
โอ้ไงเครื่องบีไง
พีอาร์
เป็นไงล่ะ
ยาด้วย
โอ
เนี่ย
้
ไง
ยสยาตัดด้วย
เรโลซีอาร์แสนสี่แล้วไง
ฝา
อื้อหือเห็นเป็นซากอย่างนี้นับแสนนะ
บอก รออยู่นะบอกอ่ะ
บอกเนี่ย
เออรออยู่นะ
ยังไม่เสร็จเลยรถเราจะใส่คันนู้นไง
อืมคันนี้ดีกว่าเนี่ย วิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันนี้นะ
โอ้โห ช่วงนี้กำลังมาแรง
จะขายเหมือนกันนะคันนี้
เนี่ย
แต่คันนี้ก็ขายอยู่เหมือนกัน
ถนนหมายไหมอ่ะ
ขายเลยอ๋อขายอย่างเดียวครับตรงนี้
ขาย
หากินอย่างเดียว
อ๋อสโลปที่บอกมันถูกนะ
อืมเรียบร้อยนะ
โอ้มีซันรูฟด้วย
เออแม่งขายไม่ได้
อืม แต่ก็มีอีกอันหนึ่งอะมั้งจะอยู่บ้านบอลเลยแต่ไม่ได้วิ่งเข้าไป
พี่เขามีอะไรบ้างเนี่ย เดินดูกันดีกว่า
ไปขบูน
มีคอ มี
คาบูไม่ได้หรอ
เครื่อง เครื่องบล็อกดีเนาะ แล้วก็แบบพวกอะไรรถแยกๆนะก็เพื่อนๆก็ลองดูในน่าจะมีเพจนะ แล้วพี่
ไม่เพจ
พี่เขาขายในกลุ่มอยู่ น่าจะมีเนี่ย
คุณ
นี่ชุดแพรหน้าสายไฟ
ครับ
ถังน้ำมัน
เป็นไง
ดีป่าได้ป่าไปเยอะ
อืม มีครบเลย อันนี้ปกติขายไหนอะพี่ในกลุ่มบ้านหรือว่ามีเพจ
ลงลงในกลุ่มเลยแล้วก็
ก็ลงในกลุ่มนั่นแหละพี่
ซื้อขาย
EG
EG
เนี่ยอะไร EG เยอะสุด
อะไร EG เยอะสุดถ้าใครอยากได้อะไรก็
ไงเข้าพามาเข้ามาพาในกลุ่มซับเลยนะเว้ย
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
ตาดีได้วะให้
อ่าขนของครับ โอ้โห
มาอยาก
เดี๋ยวเอามาขายเส้นเหล็กแล้วนะ
หมายถึงอะไรหลังคาซันรูฟด้วยนะ อ๋อ
อืมที่มันมันถูก
ต้องตัดไว้ นี่ก็ดี ใช่ไหม
ใช่ใช่ศูนย์แปดนะ
ศูนย์แปด
ไอพีศูนย์แปดนะ
อืม
อ๋อที่เขาเล่น ๆ กันนี่หว่า
ส่วนมากก็มาอย่างเงี้ยศูนย์แปด
มาสภาพแบบ
มาอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยโดนระเบิดจะเป็นอย่างนั้น <laughs> จะเป็นอย่างนั้น
เตรียมตัวรอระเบิดนะ
โดนระเบิด
ไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยนะ
ทั้งคันไม่ออกก็จะระเบิดโอ้ยหลังด้วย
อันนี้ใช้งานคันนี้
เอาเหรอ
ใช้คันนู้น
มีคันหนึ่งเอาปะสีเหลืองสลูปอ่ะ
อืมเท่าไหร่อะเดี๋ยว
ฮะสี่สิบ
เดี๋ยวส่งมาให้ดูหน่อย
สี่สิบแปด
นี่ภายในก็พี่เขาก็แยกอะไรนะฮะ
เอาผมว่ามาระเบิดนะ
แต่ก็ไม่
ลูกค้าต้องการเยอะ
สีโอเคแล้วพี่นะ
ช่วงนี้
เอออันนี้มันแท้
ราคาดี
ผมดูไม่เป็นอะเท่าไหร่เนี่ยขอดูเลย
มีกดเด้งด้วย
เก็บเก็บไม้คงไม้ขาวมันก็มีนะ
ไม่ข่าวอ่ะ
ไม้ขาวเกียร์ธรรมดา
อืม
เฮ้ย หัวเกียร์เท่ดีนะ
อันนี้มันเป็นของอะไรมั้ง
มันต้องตัวอักษรลึกไม่แน่ใจว่ะเนี่ย
ของปลอมใช่ไหมใช่ไหม
อืมก้ำกึ่งว่ะก้ำกึ่งว่ะ
กำกึ่งไง
กำกึ่ง
เออ
ดูยากนะ
ไม่ฟันไม่ฟัน
ไม้ขาวอะไรอ่ะ
ไปไหนไม้ขาวเออไม้ขาวเดี๋ยวโทรบอกพี่ให้เอามาก็ได้มีรูปอยู่นะวันนั้นเอาวางหลบฝนไว้ที่รถพี่อะเอากลับบ้านไปได้
ผมไม่ส่งรูปให้นะ
ได้อ๋อรถ.